ครับวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด อำเภอเขวาสินรินทร์ก็ได้จัดกิจกรรมวิ่งวัฒนธรรมอำเภอเขวาสินรินทร์ เนื่องจากว่าอำเภอสุรินทร์นั้นเป็นดินแดนหัตถกรรมเลิศล้ำภูมิปัญญาตการตาผ้าไหม และบริการประคำสวยร่ำรวยประเพณีมีปราสาทโบราณ สืบสานเพลงกันตึมครับ ของดีอำเภอเขวาสินรินทร์นั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าไหม เรื่องของประเกือมหรือเครื่องเงินหรือเครื่องทองเป็นนวัตกรรมที่ขึ้นชื่อ ของชาวอำเภอเขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ในนามของชาวอำเภอเขวาสินรินทร์และก็ส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อที่จะออกกำลังกาย วิ่งท่องวัฒนธรรมครับ โดยเฉพาะจากหน้าที่ว่าการอำเภอเขวาสินรินทร์ไปถึงวัดปราสาทแก้ว ตำบลบ้านแร่อำเภอเขวาสินรินทร์ซึ่ง มีพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองก็คือพระปืดวัดปราสาทแก้วของตำบลบ้านแร่นะครับแล้วก็กลับมายังที่ว่าการอำเภอซึ่งระยะวิ่งนั้นก็จะมีระยะ ห้า กิโลเมตรและก็ระยะ สิบ กิโลเมตรครับซึ่งเป็นการส่งเสริมในช่วง เทศกาลงานช้างและก็ งานกาชาดของจังหวัดสุรินทร์ครับว่า สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด นั้นจะมีงานช้างและงานกาชาดของจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเรื่องงานช้างเป็นงานประจำชาติของชาติไทยและชาวอำเภอเขวาสินรินทร์ก็เลยได้จัดกิจกรรมวิ่งวัฒนธรรมอำเภอเขวาสินรินทร์เพื่อรองรับ กิจกรรมดังกล่าว นอกจากจะเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ให้คนทุกคนรู้จัก อำเภอเขวาสินรินทร์ในเรื่องของ ของดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมปะเกือมหรือเครื่องเงินและก็เครื่องทอง และก็ไปไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระปืดวัดปราสาทแก้วครับซึ่งเขวาสินรินทร์ของเราก็ยังมีลำห้วยลำน้ำประวัติศาสตร์ของชาวอำเภอเขวาสินรินทร์คือลำห้วยละวีนะครับฉะนั้นชาวอำเภอเขวาสินรินทร์ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในการวิ่งวัฒนธรรมอำเภอเขวาสินรินทร์ในครั้งนี้และก็เป็นการจัดเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมการ ออกกำลังกายของชาวอำเภอเขวาสินรินทร์ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีครั้งๆต่อไปในการที่จะพัฒนาและก็ในการที่จะส่งเสริมกิจกรรมดังกล่าวครับผม
<laughs> คือถ้าพูดไปแล้วคือตัวเองชอบ เออชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยคือมีต้นไม้ป่า อย่างเงี้ยผมชอบครับเจ็ดสิบกว่า
อ๋อเจ็ดสิบเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยว
เจ็ดสิบสาม
อ๋อครับเจ็ดสิบสาม
เออ ครับอีกสองเดือนก็เจ็ดสิบสี่แล้วเอออีกเดือน
โอ้
เออ
อันดับที่สองนะ
ไม่ได้เพื่อมาแข่งหรอกซ้อมเพื่อออกกำลังกาย
ครับ
แข่งคือผลพลอยได้
ครับ
บรรยากาศในช่วงเช้าดีมากครับ ก็ได้ผ่าน ให้เห็นความเป็นธรรมชาติของอำเภอเขวาสินรินทร์ครับ แล้วก็ผ่านหมู่บ้าน ผ่านธรรมชาติ ดีครับ วันนี้บรรยากาศดีมากครับ นักวิ่งก็มีความสุขมากครับ
តនីស្រីស្ដើងណាបងអើយអូនអើយស្ដើងបងនេះមកដូចស្លឹងថានាងធ្វើអូយនេះមកបងនឹងនាងអើយបាត់នោះណាក៏មានណាបានថាបាត់កែវអើយនៅកែវខ្វាន់តែប្រងមកតាមរួស្រីអូនអើយមកពីនៅបីគៀងតែមានចិត្តបងនៅមិនលេងនាងអើយមើលបងនេះថាបងលៀងណតែខ្លួនអូនអើយប៉ំគូនអីទេមុនថាបងតនីស្រីស្ដើងណាបងអើយអូនអើយស្ដើងបងនេះមកដូចស្លឹង
รายงานตัวได้เลยค่ะ
อันนี้เงินแท้ไหมครับ
สิบกิโล ยืนบนเวทีก่อนนะคะหนึ่งสองสาม จากทีมราศีรันนิ่งนะคะและรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะวันนิกาสารงามค่ะ สถิติ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะคะจากช้างน้อยสุรินทร์โอ้ สุรินทร์เรานี่เองนะคะรางวัล หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ตามลำดับนะคะรับรางวัลแล้วก็ถ้วยรางวัลด้วยนะคะ ถ่ายรูปรวมค่ะ ทั้งสามท่านเลยนะคะ อ่าแล้วก็ขออนุญาตท่านนายอำเภอตรงกลางนะคะส่วน ที่หนึ่งสองสามขยับมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะให้กลางกลางเวทีนะคะ ค่ะเชิญผู้เชิญรางวัลยืนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ท่านวาง สิบแปดจุดหนึ่งสองนะคะสถิติจาก สวน ร้อนสารร้อนเขียนถูกไหมคะ สายร้อนโอ้โห ทำไมตั้งชื่อชมรมนี้น่ากลัว สายร้อนรันนิ่งโอ้เยี่ยมมากค่ะจำไว้นะคะต่อไปจะไปทุกสนามนะคะขวาจะแอดนะคะ ชมรมทางไกลสุรินทร์ ใช่ไหมคะ ทางไกลสุรินทร์นะ ต่อไปชื่อชมรมแต่ละชมรมนี้นะคะ จำเป็นต้องจำนะคะยืนบนเวทีก่อนค่ะใช้งานได้เป็นอย่างดีจากทีมช้างน้อยสุรินทร์และชนะเลิศปีนี้นะคะสิบเอ็ด ชายนะคะนายธเนศพลตุ้ยศักดา ขอเสียงปรบมือด้วยยินดีด้วยนะคะ จากทางไกลสุรินทร์ค่ะ ชมรมนี้แต่ละชมรมก็ชื่อแปลกๆนะคะก็เชิญถ่ายรูปเรื่องตึกค่ะโอ้ มาไกลจากบุรีรัมย์จริงๆตึกติดกับสุรินทร์ตรงนี้เองนะคะ มีสนามบินนะคะก็ ยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ และต่อไปอันดับสองนางสาวรสรินนะคะนึกชอบนะคะ ห้าสิบห้านะคะสถิตินะคะจากทีมไหนคะสุรินทร์ ขอบคุณมากค่ะและที่หนึ่งกัลยาณีชุมจันทร์ จากราศีรันนิ่งค่ะ โอ้ ชาวราศีอยู่ใกล้ นะคะสุรินทร์ <laughs> ก็มานะคะ ถ่ายภาพก่อนนะคะ
ประชาสัมพันธ์นะครับ นักวิ่งที่ได้ป้ายอันดับนะครับยังไม่มารายงานตัวนะครับรบกวนมารายงานตัว
จะได้รับถ้วยรางวัลนะคะ หนึ่งใบ นิติกันเสาทองขึ้นมาเลยค่ะเรียงตามลำดับยืนตรงนี้ก่อนลูก บุญเฮงอันดับหนึ่งนะคะ นิติการอันดับที่สองนะคะ แล้วก็ทัศเทพ เทพสำริดอันดับสามนะคะอันดับที่สี่ ศิรทัศน์ชัยพนา นะคะ อันดับที่ห้า ศิลปกรยืนยาวนะคะ ถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ วิ่งก็ได้นะคะหลายท่านบอกเอ๊ะต้องวิ่งไหมต้องวิ่งระยะอะไรนะคะขอบคุณมากค่ะวิ่งก็ได้รางวัลไม่วิ่งก็มอบรางวัลให้เหมือนเดิมนะคะ ได้ม้านำโชคไปพร้อมกับเหรียญรางวัลนะคะขอบคุณมากค่ะ ณัฐวัฒน์พิมพ์รัตน์แล้วก็ วชิระฝอยสุวรรณอันดับสาม
เดี๋ยวยืนรอตรงนี้ก่อนครับยืนรอนี่ก่อน
เดินมาเลยค่ะ
ยืนรอ
วชิระฝอยสุวรรณอันดับสามนะคะจากสวนสมเด็จรันนิ่ง
ฝั่งนี้นะครับ โอเคครับหนึ่งสองดูครับร้อยครับ
อันดับสองคุณณัฐวัฒน์จากภาคค่ะจากราศีรันนิ่งเช่นกันและอันดับห้าชัดไทยแลนด์นะคะจากพะเนารันนิ่งตำบลปราสาททองโอ้แดดเริ่มมาแล้วนะคะ
รอฝั่งนี้นะครับ โอเคครับหนึ่งสอง ร้อยครับ โอเคครับหนึ่งสอง
อันดับที่สี่เกษรานินแก้วค่ะ
แล้วรอฝั่งนี้นะ
จากโรงเรียนบ้านสุขสำราญบุรีรัมย์โอ้
น้องรอฝั่งนี้เลยน้องมาฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลย
นะคะ แล้วก็อันดับที่ห้าเด็กหญิงปนัดดา
โอเคครับหนึ่งสอง ร้อยครับ
เกลียวเพียร
เดี๋ยวมารอฝั่งนี้เลยน้องมารอฝั่งนี้เลย
นะคะ จากบุรีรัมย์เช่นกัน
ชายรุ่นอายุ
ยืนมองกล้องลูกเดี๋ยวช่างภาพจะเก็บภาพของท่านเองนะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับมาครับมาฝั่งนี้เลย
ชายรุ่นอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า นะคะ ชายรุ่นอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า
โอเคครับหนึ่งสอง
สิบเอ็ดกิโลนะคะที่ห้ารายงานตัวด้วย
เรียบร้อยครับ โอเคครับมาฝั่งนี้สองมาฝั่งนี้คนหนึ่ง
นางสาว ลาลาชิน ถูกไหมคะ
โอเคครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
ทวีโชคนะคะอันดับสี่และอันดับห้านางสาวณัฐกาณัฐณัฐาวดีโอ้อ่านไม่ออกมั่งคั่งนะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ณัฐดาวดีเออ อ่านผิดแจ้งด้วยสาสุขหมดเลยนะคะทักด้วยนะคะเพราะว่าเขียนมา
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ด้วยลายมืออัน อ่านผิดทุกคนเลยขออภัยนะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง
รุ่นอายุ
เรียบร้อยครับ
ชายรุ่นอายุ
ถ้าอ่านถูกก็เจ๋งมากเลยค่ะ
ตัวด้วยค่ะ
เพราะเซ็นชื่อมานะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง
รุ่นอายุสามสี่ถึงสามสิบสี่รุ่นอายุ
เรียบร้อยครับ
แดดมาแล้วนะคะ
โอเคครับถึงมาฝั่งนี้สองคนครับ
อ่ะ จัดแถว
โอเคชิดๆกันเลยโอเคมาชิดมา
จัดแถวนะคะจัดแถวถ่ายรูปนะคะ
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสอง
ชายระยะ
เรียบร้อยครับ
สิบเอ็ดโลนะคะ รุ่นอายุสามสิบถึงสามสิบสี่ สามสิบ
หนึ่งสอง
อันดับสองนายราชันภูกาปัน
เรียบร้อยครับ
ถูกไหมคะ อันดับห้านาย ณัฐวัฒน์
โอเคครับหนึ่งสอง ยกครับหนึ่งสองร้อยครับ
ระเมียดดีโอเค <laughs> จากเทศบาลตำบลเขวาสินรินทร์เรานี่เองนะคะ หนึ่งถึงห้านะคะสามสิบนี่คือหน้าตารุ่นสามสิบถึงสามสิบเก้าปีถ่ายรูปร่วมกันนะคะจัด
โอเคครับหนึ่งสอง โอเคครับถ่ายรูปรวมเลยครับ มาฝั่งนี้คนหนึ่งโอเค
ให้เท่าๆกันค่ะชิดๆกันค่ะ
โอเคชิดเลยครับ โอเคครับมองกล้องครับ
ต่อไปสี่สิบถึงสี่สิบเก้านะคะสี่สิบถึงสี่สิบเก้าชาย
หนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
อันดับสามนะคะ
หนึ่งสอง ร้อยครับ
นายมาไกลเลยนะคะ
โอเคครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
อันดับสอง
ชายรุ่นอายุ
นะคะ ต่อไปอันดับสามนายศักดิ์นรินทร์ โศกหอมนะคะ
ชายรุ่นอายุสามห้าถึงสามสิบเก้า
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
จากนาดีรันนิ่งนะคะนาดีรัน อ่
โอเคครับหนึ่งสอง
อันดับที่สี่นายหงทองเนียมปอยนะคะ
ร้อยครับ
จากเขวาสินรินทร์เรานี่เองนะคะ และก็นายพัทวิทย์
โอเคครับหนึ่งสอง ร้อยครับ
มีเลิศนะคะ อะไรช้างอะไรคะช้างงีบ
โอเคครับ
ขออภัยชื่อชมรมท่านนะคะ
เริ่มครับเริ่มครับ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมครับ
ถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับผม
โพแก้วนะคะ จิรวดีโพแก้วนะคะ โพแก้วนี่นามสกุลแถวตากูกบ้านอะไรเออนักวิ่งจากเขวาสินรินทร์นี่เอง
โอเคครับหนึ่งสอง
นะคะอันดับสามนางสาวตบัวโคกนะคะ
โอเคครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
อันดับที่ห้า สกุลนัทประวาสุขค่ะจากอบตบ้านแร่ค่ะ โอ
โอเคครับหนึ่งสอง
้รุ่นนี้นะคะขวาวก็ได้ไปหนึ่งสองสามคนนะคะ สี่คนค่ะ
โอเคครับหนึ่งสอง ครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากค่ะรุ่นต่อไปหญิงเจนจบนะคะจากบัวโคกท่าตูมเช่นกัน
เรียบร้อยครับ
นางสาวพรสุดาศรีพรหมนะคะ โอ้มาท่าตูมมาเป็นทีมเลยนะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
แล้วก็นางสาวอภิชยานะคะ มูลศาสตร์นะคะจาก
โอเคครับหนึ่งสอง
รพ โรงพยาบาลเขวาสินรินทร์นะคะ ห้าท่านนะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับโอเคถ่ายรูปรวมเลยครับมาฝั่งนี้หนึ่งคนโอเค โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสอง รูปครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
จากทับหลังนางรองบุรีรัมย์ค่ะ
ร้อยครับ
อันดับที่สี่นายศิระภพ กวางสนิทนะคะจากบุรีรัมย์เช่นกันนะคะแล้วก็อันดับที่ห้านายคมกริชยินดีนะคะจากศรีนรินทร์ค่ะ
โอเคครับหนึ่งสอง ร้อยครับ
ห้าท่านนะคะ ไปมอบทีหลังนะคะ ให้ท่านผอถือถ้วยก่อน
โอเคครับหนึ่งสอง โอเคครับถ่ายรูปรวมเลยครับ
เอาให้คุณหมอจิมมอบนะคะอ่าเชิญค่ะ คุณหมอจิมมอบนะคะ
อ่า โอเคครับหนึ่งสอง
อ่า
เรียบร้อยครับโอเคถ่ายรูปรวมเลยครับ
พอดีท่านผอก็ได้อันดับที่ห้า
โอเคครับมาครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากค่ะนะคะอันดับสามคุณถาวรนะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อย
อันดับที่สี่สมพานนะคะกุลศิลป์นะคะวิ่งเพื่อสุขภาพสตึกเช่นกัน มาเป็นทีมนะคะร้อยตรีคำพันธ์สินสอนนะคะอันดับที่ห้านะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ โอเคครับหนึ่งสอง
ชมรมไรวันฟอร์บุ๊กแบงค์นะคะ วันพ่อใช่ไหมคะ Run for Book Bank ค่ะ วิ่งเพื่อหนังสือค่ะ
โอเคครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับโอเคครับถ่ายรูปรวมหน่อยครับมาฝั่งนี้หนึ่งคน โอเคครับชิดๆเลย โอเคครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยครับ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ อ่ะช้างค่ะจากสุรินทร์นะคะอันดับที่สามจักรพงศ์
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ยอดไพรินใช่ไหมคะ
โอเคครับหนึ่งสอง
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
วันชัยนะคะ อันดับที่สี่ วันชัยนะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ปากกาเขียนขาดขาดนะคะก็ต้องขออภัยจากทีมช้างน้อยนะคะคุณวันชัยเชิญค่ะ รัตพรกิ่งจันทร์นะคะอันดับห้าค่ะ
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ เหลืออีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งรัตพรขึ้นมาหรือยังคะวันชัยขึ้นมาหรือยังคะ
มาแล้ว
อ่า
โอเคครับหนึ่งสอง
คุณเรียบโพแก้วนะคะจากอะไรขวาวศินรินทร์ค่ะอันดับสามค่ะ
โอเคครับหนึ่งสอง
และก็คุณสำรองสันธานลุไนนะคะจากสำโรงทาบวิทยาคมนะคะโรงเรียนสำโรงทาบ
หนึ่งสอง
นะคะอันดับที่สี่อันดับที่ห้าคุณสุนทรสิงห์ทองค่ะ จากศรีภูมิรันนิ่งสุวรรณภูมินะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง
ขอบคุณที่ท่านมาเยือนเรานะคะ
เรียบร้อยครับ โอเคครับหนึ่งสอง โอเคครับถ่ายรูปรวมครับมาฝั่งนี้หนึ่งคนครับผม โอเคมองกล้องครับหนึ่งสอง
รางรางวัล
เรียบร้อยครับ โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยครับ
อ่า
ต่อไปอายุห้าสิบถึงห้าสิบสี่นะคะวันวันชัยนะคะ
โอ้ยังมีชีวิตอยู่บ่ ฮะ
เชิญทั้งสามท่านขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
โอ้ แน่นอน
แน่นอนมากๆนะคะ
แน่นอน
ค่ะอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ
เออหกสิบปีหญิงเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ให้คนให้คนสวก่อน หกสิบปีหญิงห้าสิบปีหญิง
เดี๋ยวเราประกาศแล้ว
มีสามคนนะคะสมัครมาสามคนใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> หนึ่งถึงสามนะคะอันดับแรกนะคะคุณประกอบนะคะ ชาติศักดิ์นะคะจากตำบลจากลำปลายมาศอันดับสองสากลนะคะ วันนูปถัมภ์นะคะ
โอเคครับ
จากสุรินทร์นะคะ คุณพ่อเป็นสมาชิกของชมรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะจสอธงชัยนะคะดีเลิศตระกูล
โอเคครับถ่ายรูปรวมเลยครับมาครับมาครับ โอเคพอครับพอ โอเคครับหนึ่งสอง
จากชมรมผู้สูงอายุจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ร้อยครับ
ท่านนี้เจอกัน
เจอกันบ่อย
ที่โคราชนะคะปีหน้า
โอเคครับแล้วโอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
นางสรานนะคะนางสราน สวานใช่ไหมคะค่ะ จากศรีภูมิรันนิ่งนะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง
อันดับสามค่ะคุณจันเพนนะคะสันสอนนะคะ Run for Book Bank นะคะ
สินสอนครับสินสอนครับ
วิ่งเพื่อหนังสือ สินสอนนะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
สุธีราพรหนองทุ่มค่ะจากร้อยเอ็ดค่ะ อันดับห้าเดินขึ้นมาเลยนะคะคุณบุญล้อมนวลงามค่ะจากท่าตูมสุรินทร์ค่ะ
โอเคครับหนึ่งสอง
หกสิบปีขึ้นไป
เรียบร้อยครับ
นะคะเตรียมตัวนะคะ หญิงค่ะ <laughs> รอแล้วนะคะ
รอแล้ว
รอแล้วค่ะ วันนี้แดดแรงแล้วนะคะ
วิ่งได้
ขอบคุณมากๆค่ะวางถ้วยไว้เลยนะคะ หกสิบปีขึ้นไปหญิงคุณสมรคุณสิงห์ค่ะ
โอเคครับหนึ่งสอง โอเคครับเรียบร้อยครับโอเคถ่ายรูปรวมเลยครับ โอเคครับชิดเลยครับเข้ามาเลยครับมาเลย โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
แล้วก็คุณสงบสมัครสมานจากเขวาสินรินทร์ค่ะ อันดับสามนะคะคุณสงบอยู่ไหมคะ
โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
อสมใช่ไหมคะ เอกนะคะและลัคนานะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง
สอนสุรินทร์สอน
ศรีสุรัตน์ใช่ไหมคะ
สอนสุรินทร์
สอนสุรินทร์โอ้ เขียนเป็นลายเซ็นนะคะ
หนึ่งสอง
<laughs> ต้องขออภัยด้วยหมดแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับ โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับโอเคครับถ่ายรูปรวมนะครับมาฝั่งนี้หนึ่งคนครับผม ฝั่งนี้หนึ่งคนครับฝั่งนี้หนึ่งคนโอเคชิดเลยครับมา โอเคชิดครับชิดครับโอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสองอีกรูปครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
มะลิเป็นครบค่ะ
โอเคครับหนึ่งสอง
มะลิเป็นครบค่ะอันดับสอง
เรียบร้อยครับ โอเคครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
อันดับสามทักษิณานะคะ
โอเคครับหนึ่งสอง
ต่อไปชาย สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า
แล้วถ่ายรูปรวมนะครับ
นะคะเตรียมตัว หนึ่งถึงห้า นะคะ
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสอง
ชายสี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า นะคะ
เรียบร้อยครับ
นะคะ Thank you very much.
ดิว อันดับสองคุณณรงค์แพงแสงค่ะเชิญนะคะ อันดับสามคุณสมชายศรีนวลจากศรีขอรภูมิขึ้นมาต่อเนื่องเลยค่ะคุณบุญเกิดทองแม้นจากจอมพระค่ะ แล้วก็ ยานครนะคะ ยิ่งแสวงดีนะจากทีมช้างน้อย
ปีต่อไปห้าสิบปีเด้อ ห้าสิบปีสิบเอ็ดกิโล ผู้หญิง
ห้าสิบปีหญิงยังอยู่ไหมคะ ต่อไปรุ่นหกสิบถึงหกสิบเก้า ชายนะคะ ทวีเขื่อนคำอันดับหนึ่งค่ะ หกสิบถึงหกสิบเก้าชายนะคะ
พี่สากลเข้าเลย
คุณสากลรับก่อนค่ะ รุ่นนี้ยังมอบไม่เสร็จนะคะเรารีบมาก <laughs> บอกว่าอยากกลับบ้านแล้วก็เลย
นะครับหนึ่งสองสาม
พัชรินทร์ ทินเพชรนะคะ
หนึ่งสองสาม
อันดับสองศิรวัฒน์นะคะ เพ็งพิษค่ะ อันดับสามร้อยตรีสุธีศรีแสงนะคะ อันดับที่สี่ธนพัฒน์
นะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับ
นะคะ เกียรติใสนะคะ อันดับที่ห้าเพชรศรีสาแก้วค่ะช้างน้อยสุรินทร์นะคะ อันนี้คือช่วงอายุหกสิบถึงหกสิบเก้าปี ต่อไปเจ็ดสิบปีเตรียมตัวนะคะสิบเอ็ดกิโลชาย หกสิบถึงหกสิบเก้าปีถ่ายรูปร่วมกันนะคะร่วมกันค่ะ ชิดๆก่อนนะคะ
ครับหนึ่งสองสาม
อันดับที่สี่พรทิพย์กระแสโสมนะคะสุรินทร์วิ่งยาวโอ้ชื่อชมรมนะคะ กลับไปแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็นะครับหนึ่งสองสาม
ธน มนขมลพันธ์นะคะ ศรีสะพลภูสิทธิ์นะคะจากสุรินทร์ค่ะอันดับที่ห้าค่ะ
แล้วนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม ครับ
จัดให้อ๋อ ครูอ้อย
หนึ่งสอง
พี่จอย
ต่อไป สี่สิบห้า
เดี๋ยวถ่ายรูปกับท่านประธานนะครับ
ถึงสี่สิบเก้า ชาย สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ
ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับ
และก็วารินสุขดีนะคะ จากสตึกอันดับที่สี่ อันดับที่ห้าจักรพงศ์บรรลือทรัพย์ค่ะ ห้าท่านนะคะ นะคะ สีปภานะคะ พัดงัดโครกกรวดนะคะ จากช้างน้อยสุรินทร์ค่ะ สองคนนะคะรุ่นนี้ และรุ่นต่อไป สามสิบถึงสามสิบเก้า นะคะ ต่อไปแฟนซี แฟนซี รางวัลนี้ผู้มอบรางวัลต้องเดินนะคะ ยังค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดท่านนะคะแปดท่าน ค่ะ ถือว่าเป็นสีสันนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาสร้างสีสันให้กับงานนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับ ถ่ายรูปรวมก่อนนะครับ
ก็จะมีแต่งผ้าไหมนะคะพื้นเมืองนะคะของชาวสุรินทร์นะคะ รอบหน้าห้อยประเกือบนะคะให้เสียงดังๆเชิญแฟนซีเตรียมตัวด้านข้างบันไดเวทีนะคะทางนู้นค่ะ ปานาชัยทรงศรี รุ่นปิดท้ายนะคะ พานุพงศ์นะคะพานุพงศ์วันทองจากราศีสไลนะคะงานช้างยังอยู่นะคะแวะไปก่อนนะคะ แวะไปเที่ยวก่อนกวิน เรืองมานะมงคลจากกทมนะคะกรุงเทพมหานครนะคะอนุสรณ์มันกระโทกนะคะ โค้ชปุยรัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ดับที่สี่ชัดชัยเชื้อสายดวงนะคะจากโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาค่ะมีสี่ท่านนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ หมดรุ่นแล้วใช่ไหมคะ รุ่นปิดท้ายนะคะ ถ่ายรูป
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ร่วมกันค่ะชิดกันนะคะ